สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆชาว YouTube ทุกท่านเลยนะคะ วันนี้น้องเฟิร์นยืนอยู่ที่ศูนย์รวมรถกระบะตอนเดียวที่ใหญ่ที่สุดในภาคใต้นะคะสำหรับวันนี้น้องเฟิร์นจะนำรถอะไรมานำเสนอเดี๋ยวไปดูกันค่ะ น้องเฟิร์นขออนุญาตมานำเสนอในส่วนของคันนี้เลยนะคะ รถตู้ทึบตู้จดทะเบียนเชิงพาณิชย์ของเรา พร้อมใช้งานพร้อมวิ่งงานกันเลยทีเดียว มาในโฉมหน้าใหม่โฉมหน้าหมูป่าคันนี้ปี 2020 เครื่องยนต์ 2004 นะคะ เรามาดูสภาพล้อกันบ้างนะคะ ล้อของเขาจะเป็นล้อแม็กเวลแม็กใหม่ยางใหม่ทั้ง4เส้นเลย ลงแม็กเวลมาให้ทั้ง4ล้อเลยนะคะ ซูมให้ดูยางชัดๆเลย สภาพยางของเขายังใหม่ ยังสวยใช้งานได้ไปยาวๆแน่นอน เดี๋ยวมาดูล้อด้านหลังกันค่ะ สำหรับล้อด้านหลังก็ยังเป็นล้อแม็กเวลเช่นกัน เป็นยางใหม่นะคะ ล้อแม็กเวลใหม่ลงแม็กใหม่กันให้เลยทั้ง4ล้อ ภายในตู้ทึบนะคะ จะเป็นในส่วนของไม้ดานอัดอย่างดีเลยนะคะ แข็งแรงและทนทานแน่นอน ความสูงตู้2 เมตร 10 ภายในกว้างขวางใส่ของได้เยอะจุใจแน่นอน เดี๋ยวเรามาดูด้านล่างค่ะสำหรับด้านล่างตรงนี้นะคะ เป็นเหล็กค้ำหลบป้ายไทเทเนียมนะคะ แต่งมาให้พร้อมเอาใจสายซิ่งกันเลยทีเดียว และไฟหลังของเขายังเป็นไฟสภาพสวย สภาพใหม่ใช้งานได้ไปนานๆแน่นอนนะคะ สำหรับวันนี้ยังมีคิ้วกันศาสตร์มาอีกด้วยนะคะ ยังเป็นคิ้วกันศาสตร์สภาพสวยสภาพเดิมสภาพใหม่นะคะ แล้วก็เดี๋ยวน้องเฟิร์นดึงยางให้ดูเม็ดอาร์คกันค่ะ สำหรับเม็ดอาร์คด้านคนขับตรงนี้นะคะ ยังเป็นเม็ดอาร์คใหม่เม็ดอาร์คเดิมๆเลย กลมคลิกสวยทุกจุดแน่นอนนะคะ รับประกันไม่เคยชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมมาอย่างแน่นอน เดี๋ยวเราไปดูสภาพด้านนู้นกันบ้างค่ะ สภาพด้านนี้ค่ะ สำหรับเม็ดอาร์คด้านนี้นะคะ เช่นกันค่ะ ยังเป็นเม็ดอาร์คเดิมๆเลยนะคะ ยังสวยกลมกลิกทุกจุดแน่นอนนะคะ พี่ๆชาว YouTube ท่านใดนะคะ ที่กำลังมองหารถตู้ทึบไว้วิ่งงานสักคันนะคะ น้องเฟิร์นแนะนำเป็นที่ศูนย์รวมรถกระบะตอนเดียวที่ใหญ่ที่สุดในภาคใต้แห่งนี้เลยนะคะ รับประกันเลยได้รถของทางร้านเราไปไม่มีการผิดหวังแน่นอน เพราะรถของทางร้านเราคัดคุณภาพเกรด A ไม่ผ่านการชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมมาอย่างแน่นอน และตู้ของคันนี้ทุกคันเลยจะเป็นตู้ที่ลงให้ใหม่ ความสูงมาตรฐาน2 เมตร 10 นะคะ และคันนี้ที่น้องเฟิร์นได้รีวิวไป Toyota Revo คันนี้เครื่องยนต์ 2004 เราหั่นราคากันให้เนียนเปรตๆกันเลยสุดคุ้มมากๆราคาของคันนี้เดิมอยู่ที่ 559,000 บาท จัดโปรโมชั่นหั่นราคาให้สุดคุ้มเลยอยู่ที่ 479,000 บาท รับประกันเลยว่าเป็นราคาที่สุดคุ้มแน่นอน จากปกติไม่ใช่ราคานี้ หากใครสนใจรีบจับจองกันเข้ามาได้เลย แค่ 999 บาทเท่านั้นนะคะ และโทรมาที่เบอร์ 0933924427 ค่ะ หรือว่าจะแอดไลน์เข้ามาทางเบอร์นี้ได้เลย เพื่อสอบถามรายละเอียดของรถเพิ่มเติมนะคะ หากใครสนใจอย่ารอช้าโปรโมชั่นเด็ดๆแบบนี้เลยนะคะ และทางร้านเรารับประกันเลยว่าออกรถง่ายเอกสารไม่ยุ่งยากนะคะ มีไฟแนนซ์รองรับให้ทุกอาชีพกันเลย เพียงแค่คุณลูกค้านะคะ ติดต่อเข้ามาสอบถามพูดคุยกับน้องเฟิร์นนะคะ น้องเฟิร์นพร้อมยินดีหาไฟแนนซ์จัดไฟแนนซ์ที่รองรับลูกค้าทุกท่านเลยนะคะสำหรับวันนี้น้องเฟิร์นขอตัวลาไปก่อนค่ะ